คุณธัญญาบอก ก็เป็นเพื่อน กูก็แบบปวดหัวแล้วเกินสองคนนี้ เขาไม่เลิกกันหรอกก็เป็นผัวเมียกันนี่แหละกูดูทรงแล้วอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกพวกมึงอะตื่นตัว งอนกันเขาก็คุยกันเขาก็เล่นกันอะไรกันไปตามปกติ ไม่มีอะไรหรอก เขางอนกันแต่เขาก็ยังคุยกันเห็นไหมเขาก็ยังเล่นยังเรียกยังอะไรกัน อยู่กันมาขนาดนี้แล้วมันเป็นความผูกพันเป็นความห่วงใยกันไปหมดแล้ว พูดเหมือนอาจารย์เคยมีครอบครัวก็กูเคยมีไง ทำไมกูจะพูดไม่ได้ล่ะกูเคยมีมาหมดแหละมึงจะเอาอะไรล่ะ กูนี่สุดมาทุกอย่างมึงจะเอาอะไรล่ะ ทุกคนช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะพ่อแง่แม่งอนเป็นเรื่องปกติมึงเขาไม่ได้คิดจะสร้างกระแสอะไรหรอกมันเป็นปกติ กดซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคน กดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าทุกคน ตะกร้าจ้าตะกร้าจ้าช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยนะจ๊ะทุกคน ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าเร็วๆอุ้ย
ตลาดอะไรทำไมคนมาจอดเยอะจัง โต้รุ่งข้างทางเหรอ
มีเดี๋ยวแวะโรงงานหน่อยนะ
ได้ครับ
เพราะว่าคนอยู่ที่นั่นหมด หรือว่าเขากลับกันแล้ววะ ทุกคนช่วยกันกดซื้อในตะกร้านะจ๊ะ กดซื้อของในตะกร้าด้วยจ้าเร็วๆวีดบึ้มวีดบึ้มวีดบึ้มจ้า กดซื้อจ้ากดซื้อจ้าเร็วๆกูพูดกับเมื่อกี้ไปเป็นอะไรปะวะ
วีบบึ้มเหรอ ไม่หรอกจาน
เมื่อไหร่เวลาผมใช้เบิ้ม บูมบิ๊กบูม
สั่งไป4แต่ได้2บูด2อ้าวมึงก็แจ้งเคลมเลย อย่าเวลาได้อะไรแล้วเสียหายอย่าไม่เคลมนะต้องเคลม เราจ่ายเงินแล้วต้องได้กินของอร่อย อย่ามาพูดว่าไม่เคลมนะต้องเคลม จ่ายตังค์แล้วต้องได้กินของอร่อย จำไว้ ไม่เอานะที่ประเภทแบบว่าเฮ้ยรักษาผลประโยชน์อาจารย์ไม่เคลมดีกว่าไม่ได้ จ่ายตังค์แล้วต้องได้กิน ไม่มีคำว่าไม่ได้กิน ต้องรักษาผลประโยชน์ของตนเอง จำไว้ ใครเสียหายแจ้งเคลมเลย บอกแอดมินขอเคลม สั่งการส่งนี่ไงกำลังส่งอยู่ พรุ่งนี้ก็หมดแล้วพรุ่งนี้ก็ส่งจบแล้ว แป๊บเดียวรู้เรื่อง
เจอกันอีกที
เมื่อวานก็ส่งวันนี้ก็ส่งพรุ่งนี้ก็ส่งวันสุดท้าย เคลมใครเสียผลประโยชน์โรงงานสิ เกี่ยวอะไรกูล่ะโรงงานเป็นคนผิดพลาดโรงงานก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นมึงเคลมไปเลยมึงต้องได้กินของอร่อย เพราะของมันอร่อย โรงงานเขาผลิตอร่อย แต่ถ้าอะไรไม่ได้ไม่ถูกต้องมึงก็ต้องเคลมต้องแจ้ง
ใช่แบบไม่เสียแล้วไปแจ้งเคลมว่าเสียนะบาปนะ
แล้วไม่เสียอย่ามาแจ้งว่าเสียนะถ่ายรูปหลักฐานมาดูด้วยรักษาผลประโยชน์ของตนเองและอย่าลืมรักษาคุณธรรมในใจตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ได้เสียหายอะไรแต่อยากได้เพิ่มอย่างเงี้ย รักษาคุณธรรมในใจตัวเองด้วย แจ้งเคลมไป2 รอบเงียบกริบทำไมเงียบล่ะ เงียบหมายถึงอะไรไม่มีคนตอบหรือยังไม่ได้รับของ ต้องพูดให้ชัดจะได้แก้ไขถูก ช่วยซื้อของในตะกร้าด้วยจ้า ตาหลังฝาระบงระเบิดอะไรอ่ะไม่ต้องไปชิมเลยนะถ้ามีตำหนิคือฝาหลุดฝาแตกน้ำพริกกระชอกมา ไม่ต้องกินทิ้งอย่างเดียวถ่ายรูปตอนไก่กล่องอะไรแจ้งเขาแล้วเคลม ไม่ต้องกลัวเคลมให้ 100% เลยต้องเคลม ทุกกรณี กระปุกเสียหายน้ำพริกเสียหายเคลมเลย ทุกคนกดซื้อของในตะกร้าได้จะเร็ว เขาบอกส่งให้แล้วเขามีใบส่งให้ไหมอ่ะ ถ้าผ่านมาอาทิตย์นึงแล้วตามเลย มะม่วงอบแห้งอร่อยมากใช่ไหม
กะปิอะไร
แต่ขอพริกเกลือคลุกเยอะหน่อย อันนี้แจ้งโรงงานด้วยนะ
ผมแจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้วเมื่อวาน
พริกเกลือน้อยเกิน ใส่ไปเถอะจะมากลัวเปลืองอะไร
เขาว่ามันเครื่องสลัดมันแรงไปหน่อยครับมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันแรง
แล้วมันเห็นในกระปุกมันไม่ได้ดูอ่ะ เนี่ยมันอ้างไปเรื่อยอ่ะ แต่มันไม่ QC ของตัวเองหรือไง มันฟังกูอยู่ป่ะเนี่ย ฟังกูอยู่ปรับปรุงด้วยนะวันนี้โรงงานมาเสนอหน้ากูเยอะมากนะ 2-3 วันมานี้กูไปไลฟ์สดมาเนี่ยโรงงานแต่ละโรงงานมาเสนอหน้ากูเยอะมากนะกูบอกก่อนนะ ทำตัวดีๆนะจ๊ะ เป้วนะจ๊ะกูบอกก่อน ต้องปรับปรุงตัวเองได้แล้วนะ วันนี้ก็มาเสนอกูอีกหลายเจ้ามากคุณธัญญาเองก็เสนอกูเหมือนกัน เรื่องผลิตของเนี่ย อย่านะ อย่านะมึง รอบนี้กูเอาจริงนะ กูไม่ปล่อยให้ตัวกูเสียหายนะกูบอกให้อุตส่าห์ช่วยกันทำประโยชน์มา ทำธุรกิจร่วมกันมาหาเงินหาทองมาตั้งเยอะแยะแต่ไม่คิดจะรักษาผลประโยชน์ตัวเอง มันต้องรักษาผลประโยชน์ตัวเองสิกูหาเงินไม่ตั้งมากมายขนาดนี้
นั่นนี่โลง่ายทันยาก เขาบอกว่า
เสนอทุกอย่างอ่ะ วันเนี้ยโรงงานเนี่ยวิ่งกันเข้ามาอุตลุดไปหมด
คอนแทคเพียบเลยผม
เนี่ยวันเนี้ย คอนแทคมาบานเลยฝากนั่นฝากนี่มาเนี่ย
ลุมเข้ามาหาอาจารย์นะโอ้โหแบบแต่ละ
เจ้าของโรงงานเท่านั้นวันนี้ที่มา
ใช่
มีน้ำพริกกูบอกเลย กระปุกอะไรมีหมด
อ๋อเหมือนพี่ดี้อะครับจะเป็นนี่น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกปลาแซลมอนครับ พี่ดี้คนนั้นนะครับที่เขาบอกจะเสนออาจารย์
เนี่ยมีอีกโรงงานหนึ่งมาจะมาทำน้ำพริกกูเนี่ย เสนอเลยได้ทุกอย่าง รักษากันไว้ให้ดีนะมึงมีอะไรมาแล้วไม่รู้จักรักษา บอกไม่รู้จะบอกยังไงให้แก้อันนั้นแก้อันนี้ก็ไม่ค่อยจะแก้มันไม่รู้เป็นอะไร ปล่อยปละละเลยโบ้ยคนนั้นโยนคนนี้ไม่เคยรับผิดชอบตัวเอง กูช่วยทุกอย่าง คิดถึงประโยชน์ผู้อื่นคิดถึงประโยชน์ตัวเองบ้างหรือเปล่าดูยอดขายกูจ้ะ ขออนุญาตนะจ๊ะขออนุญาตขิงนิดนึงเสียเบียร์ไล่ขิงขออนุญาตขิงหนึ่งดูนะจ๊ะเป็นห่วงคนอื่นได้เป็นห่วงตัวเองบ้างหรือยังดูนี่จ้ะ ดูยอดขายฉันนิดนึงนะจ๊ะนี่470,000เองดูดิวันนี้ 1,500 บ้านออเดอร์ 470,000 จะ 500,000 แล้ว
ตอนนี้พี่ยอนอยู่ไหน
หนูจะ 500,000 แล้วลูก
คนอยู่ไหน
ก่อนเป็นห่วงคนอื่นกูเป็นห่วงตัวเองแล้วจ้ะมึงน่ะเป็นห่วงตัวเองหรือยัง กูมีเงินกูเอาตัวรอดได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่
มึงล่ะเอาตัวรอดหรือยัง
ดู
จริง
ตอนนี้พี่อยู่ตรงแฟชั่นแล้ว
เปลี่ยนเธอก่อนจะเสียลูกค้า
ใกล้ๆแฟชั่น
ก่อนจะเสียลูกค้าเปลี่ยนเธอ กี่ออเดอร์ลูก กี่ออเดอร์ลูก ดูนี่ ออเดอร์เพิ่มขึ้นทุกวันจากการด่าของกู 1,541 บ้านลูก
ได้บอกแล้ว หน้าตาที่
ยอด 470,000 เสียลูกค้า กดจ้าทุกคนปังมากปังไม่ไหว เสียลูกค้าแบบใด เสียลูกค้าว่ะ
พิมพ์ตามที่พิมพ์เลยนะ
ไล่ขิง โปรดเรียกฉันว่าเสียเบียร์ไล่ขิง
ได้
ไล่ขิงจ้ะ มึงจำไว้ของกูอร่อย และของกูอร่อยจริงไม่ใช่อร่อยตอแหล
ได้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 ขอบคุณมาก
ทุกคนพูดว่าอร่อย
ไปเจอกัน
กูไปเอาของกูให้ใครกินทุกคนพูดว่าอร่อย ของกูของดี อ๋อเปลี่ยนโรงงานเอาที่ผายแล้ว กูด่าไปแล้ว กูก็นึกว่า ให้เปลี่ยนอะไรให้เปลี่ยนลูกค้าลูกค้าหนีกูก็ด่าไปแล้ว ขอโทษนะ มึงบาจังหวะโบ๊ะบ้ามึงก็โดนแบบนี้แหละขอโทษนะจ๊ะ กูบอกแล้วเวลาพิมพ์อะไรให้พิมพ์ให้มันชัดเจน พิมพ์ให้มันถูกต้อง
ไม่เคลียร์เองนะอาจารย์เออ
มึงไม่เคลียร์เองไม่ได้ผิดที่กูจ้ะผิดที่มึงจ้ะ
เออ
ก่อนโทษตัวเองโทษคนอื่นก่อนเนาะ <laughs> ด่านจังหวะโบ๊ะบะมาก เร็วเล่เข้ามาเล่เข้ามาเลยจ้า กดซื้อน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้าเร็วช่วยกันกดซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ช่วยกันกดเลยจ้าทุกคนออเดอร์กำลังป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 ังเลยจ้า เร็วอีกนิดเดียวจะ500,000แตกแล้วเอาไว้500,000แตกเลยจ้า เอาไว้500,000แตกเลยจ้าเร็ว เอาไว้500,000แตกเลยจ้าเร็ว ช่วยกันจ้าช่วยกันจ้าเสียเบียร์ไล่ขิงจ้า เร็วจ้าเร็วจ้าเร็วจ้าช่วยกินช่วยกินช่วยกินช่วยไม่ใช่ช่วยซื้อไปกินได้ใจเร็ว โรงงานแพ็คของไม่เรียบร้อยค่ะสู้แก๊งสูงวัยไม่ได้
<laughs>
แต่มันจริงไง
ใช่
วันนี้กูก็ไปเห็นมากับตาขนาดวันนั้นกูเข้าไปโรงงานกูพูดแล้วนะสอนแล้วว่าต้องแพ็คยังไงเห็นกันแล้วกับตาสุดท้ายเหมือนเดิม
ก็เห็นกับตาเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนกูจะให้เวลาดูอีกแป๊บเดียว จริงกูจะให้โอกาสอีกแค่ไม่นานนี้ถ้าไม่คิดจะปรับปรุงอะไรเลย เอาโทษเอาภัยมาถึงกูตลอดเวลา กูเปลี่ยนจริงนะ คอนแทคในมือกูตอนนี้เยอะมาก เยอะมาก
แย่งกัน
ไม่ต้องแย่งกันได้กันทุกโรงงาน
อืม ครบ แคบหมูเนี่ยก็มีอาจารย์ไอ้หนังไก่นะ
ใช่
ไก่ทอด
เออหนังไก่
แคบหมูหนังไก่
โอ้โห
บรรจุภัณฑ์อย่างดีไหน
นี่ครับ
อยู่ไหนพี่โอ้โหนี่
เอามาเสนอกูเองเลยกับมือ
มีโรงงาน
นี่ แพ็กเกจจิ้ง
ผลิตเอง
หนังไก่ทอดกรอบ ดูบรรจุภัณฑ์ เสนอกูแล้ว นี่ เลิศมา แล้วชำนาญการของทอดทุกอย่าง หมูทอด ถ้ามึงไม่คิดจะเปลี่ยน เดี๋ยวกูเปลี่ยน <laughs>
จริงๆถ้าทำไม่ทันจริงๆอ่ะควรเลยว่า
เสียโอกาสในการขายกูหลายอย่างมาก
อืม
จริง
เพราะว่าเนี่ยเราขายหมูไม่ได้อะ
ตอนนี้ต้องหยุดขายหมูเดี๋ยวกูให้อีนี่ผลิตให้กู
ถูก เออ
แล้วเอามาแพ็คอย่างเดียว
ให้เวลา
สะดุ้งแล้วกูว่าเวลาเนี่ยสะดุ้งแล้ว สะดุ้งโยงแล้ว
ทำเป็นเล่น
กูกระตุกนะเพื่อให้มึงเปลี่ยนนะ หลายกระตุกแล้วนะ เปลี่ยนได้แล้วนะเปลี่ยนได้แล้วพัฒนาได้แล้ว เขาพัฒนาไปไหนต่อไหนแล้ว กูจะโตกูโตไม่ได้ยอดกูจะไปกูก็ไปไม่ได้ กูเสียโอกาสในการขายทางนู้นทางนี้ไปลูกค้าถามหาจนพิมพ์หากูอาจารย์ ทำไมสั่งทางนั้นไม่ได้อ๋อตอนนี้กูขาย TikTok ไม่ทัน กูต้องมานั่งตอบลูกค้าแล้วเสียเป็นแสนนะกูบอกให้หลายแสนด้วย ขายไม่ได้กูต้องปิด แล้วมาลงกับ TikTok อย่างเดียวเสียโอกาสมาก แล้วโค้ดส่วนลดเยอะมากตรงนู้นน่ะ เสียโอกาสสุดๆ วันที่7หลวงพ่อลงเลิกใส่บาตรทราบแล้วจ้าเปลี่ยนเป็นวันที่8